นี้เราก็อยู่อีกสถานที่หนึ่งแล้วนะครับ ที่อยู่ติดกันกับปราสาทนะครับผม เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะครับ พื้นที่ภายในแบบเยอะมากเลยนะครับผม คือถ่ายกันไม่ไหวอ่ะ ตอนนี้น้องพีวิ่งไปรอข้างนอกแล้วนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ วัดพระแก้วของเรา สวยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ แต่นี่คือเราออกมาจากวัดพระแก้วแล้วนะ แต่ก็อยู่ภายในพื้นที่เดียวกันนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้เรากำลังจะออกประตูนะครับ น้องพียืนรออยู่ตรงนี้แล้ว จะพึ่งนะ รถมานะ ตรงนี้เรากำลังจะออกไปแล้วนะครับ น้องพีก็เดินนำหน้าไปแล้วนะครับ อ๋อครับผม ขอบคุณครับ มาเดินทางนี้ครับ ออกทางนู้นครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นปืนเล็กไง ปืนคาโลเนต อันนี้เป็นปืนโบราณหรือเปล่าเนี่ย นี่เป็นปืนของประเทศอังกฤษด้วยนะ นี่ ปืนคาโลเนตขนาดกระสุน3 พาวเดอร์ ประเทศอังกฤษนะ อ่ะ พี่มาทางนี้ครับ
มีลูกกระสุนด้วย
ปืนเยอะแยะเลย ไหนไปดูลูกกระสุนสิ
ลูกกระสุนมีทั้งใหญ่เล็กไปถึงกลาง แล้วก็ไปถึงขนาดใหญ่ที่สุด
โอ้ พี่สามารถนั่งบนนี้ได้เลยนะครับ ปืนคน
ปืนจำลอง
นี่คือลูกกระสุนปืนจริงๆนะครับ ที่สมัยโบราณที่เขาใช้กันนะครับพี่ นี่แหละ เขาจะยิงแบบนี้เลย ตูมตามตูมตามเลย
ไม่อยู่นับพัน
ใช่ <laughs> โอ้เยอะแยะมากมาย เราไปออกทางนู้นครับ เดินตามทางไปตรงนู้นครับลูก
ที่ไปตรงนี้อีก
ฮะ
ที่ปืนตรงนี้อีก
ด้านนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เหรอ พี่เข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ไหม เดี๋ยวเราไปดูพิพิธภัณฑ์นะ
พิพิธภัณฑ์
ใช่ อ๋อ ตรงนี้เขาห้ามถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหม หรือว่าเราจะออกไปข้างนอก ตอนนี้เราก็กำลังเดินออกมาข้างนอกนะครับ ตอนนี้เรากำลังออกมาข้างนอกแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่า เต็มอิ่มเต็มที่นะครับน้องพี <laughs> น้องพีไม่สนใจแล้วนะครับ น้องพีเดินอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ก็เป็นประตูทางออกแล้วนะครับ พี่ครับ พี่ เต็มอิ่มแล้วยังครับวันนี้ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยเดินออกกัน เรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ สวยงามมากเลยนะครับ น้องพีก็กำลังจะออก ไปข้างนอกแล้วนะครับ พี ขึ้นรถนะลูก เป็นไปเลยครับ อ๋อ อันนี้จะเป็นการแสดงโขนนะครับ หลบรถหนะครับลูก พี่หลบรถ หลบทางนี้หน่อย นี่เราก็ออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้ว เดี๋ยวน้องพีก็จะไปหาอะไรกินก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้หิวมากๆเลย พี่ครับหยุดก่อนลูก น้องพีร้อนนะครับ หาที่หลบแดดก่อน อันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะได้ถ่ายที่วัดพระแก้วนะครับ ตอนนี้เราออกมาจากวัดพระแก้วแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันนะครับ ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับ พี่บ๊ายบายเพื่อนก่อนครับพี่ สวัสดีครับ